มันจะเดินแบบนี้ เราเดิน
นี่จะพาหมามาไปไหนเนี่ย
พาหมามาไปดูไก่นู่นเลย เนี่ย
ไก่ของใคร
นู่น ไก่ของป๊าป๊าไงหนูเคยไปดูไก่ของป๊าป๊า
โอ้มีเยอะป่ะปลาไก่ปะ
มีเยอะมากเลย
อืม
ไก่ เมื่อกี้ไก่มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห ป๊าป๊าเอาไก่ไหนมาเลี้ยงเยอะแยะเลยเนี่ย
ไก่มันเยอะเลยใหญ่ หัวจับไก่ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ป๊าป๊าให้จับไก่ไง ไก่ที่ ป๊าป๊า ไข่อยู่ไหน
ไป ไหนมาพาป๊าป๊าเก็บไปแล้วมั้งไปดูไหนไปดูไหนมีไก่ตรงไหนอีก
ตรง ไหนอีกนะ ต้องไกลๆนู่นน่ะ ไปไกลเหมือนไกลๆนู่นนะ ตามมาดู วิ่ง วิ่ง มามาแล้ววิ่ง วิ่งวิ่งแม่ทำไม่วิ่งแม่เดินไม่ไหวนะ แม่เดินตรงนั้นแม่จะเดินตรงนั้นนะ นี่ไง นี่กระโดดได้ นี่กระโดดมันเป็นแบบ ไม่อยากตรงนี้เลย
ตรงไหนมีอะไรอีก
มีตรงนี้มีต้นตรงนี้มีเป่า
ตรงนี้มีอะไรตรงไหนมีอะไรมั่ง
ตรงนี้มีไก่ตรงนี้มีไก่ตรงไก่ไก่มีไก่ตรงนี้ต้องมีไก่ ตรงนั้นต้องมีไก่ตรงนี้ต้องมีไก่ ตรงนั้นปูเสียสวนนะ
ปูเฉฉวนที่ไหนละกุ้ง
อันนี้กุ้งนะ อันนี้มันไก่ อันนี้ต้องไก่อีกรอบนึง
โอ้ไก่ละ อันนี้ก็ไก่
ไก่อีกรอบนึงนะ
อันนี้ก็ไก่อีกรอบหนึ่งโอเค